ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง ของนายวิชาญ เฟืองสกุลโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกก โรงเรียนบ้านหนองกก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านหนองยะปล้อง ตำบลท่าจลุง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนในระดับการศึกษาประถมวัย อนุบาลหนึ่งถึงสาม การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสอง คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย เจ็ดสิบ คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แปดสิบสอง คน ปัจจุบันมีครูประจำการ สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน โดยมีนายวิชาญ เฟืองสกุลโรจน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกก การดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนแบบครบชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการจัดบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำนักเรียนเข้าร่วมทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ป หก ม สาม และปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ติดต่อประสานงานของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโชคชัยสี่ คณะกรรมการออกติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา การจัดการดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษาในสังกัด ภายใต้โครงการตามไปดูเพื่อนครูทำงาน ประจำศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโชคชัยสี่ นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากรีฑาประจำศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษาโชคชัยสี่ และได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอำเภอโชคชัย กระโทกเกมครั้งที่สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ สาม รายการ ได้แก่ ประเภทกีฬาวอลเลย์บอล รุ่นอายุ สิบห้า ปีชาย ประเภทกีฬาวอลเลย์บอลรุ่นอายุ สิบห้า ปีหญิง และประเภทกีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุ สิบห้า ปีชาย ด้านการบริหารงบประมาณ ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในการขออนุมัติแผน และดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินการโครงการอาหารกลางวันนักเรียน โดยเน้นปริมาณและคุณภาพ ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับทุนการศึกษา ได้รับทุนต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน บริเวณหน้าโรงเรียนจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจลุง ได้รับสนับสนุนงบประมาณการจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าจลุง จัดหางบประมาณปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ เพื่อติดตั้งพัดลมและปูกระเบื้อง ได้รับจัดสรรครุภัณฑ์ระบบคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ได้รับจัดสรรสิ่งก่อสร้างปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือรั้วและร่องระบายน้ำ ประสานความร่วมมือผู้นำหมู่บ้านในการนำดินจากโครงการขุดลอกคลองกระทุ่ม มาปรับพื้นที่สนามโรงเรียนให้มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ปรับปรุงทาสีอาคารอเนกประสงค์ อาคารเรียน อาคารอนุบาล ห้องน้ำ ให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท เพื่อจัดทำข้อมูลอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปี โรงเรียนได้รับการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตรงตามวิชาเอกและสาขาที่ขาดแคลน มีการตรวจสอบข้อมูลประวัติของครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นปัจจุบันมีการประเมินประสิทธิภาพ ประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และลูกจ้างชั่วคราว ตามระเบียบกฎหมายที่กำหนด การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาตนเอง ครูและบุคลากรมีแผนพัฒนาตนเอง ส่งเสริมให้ครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมอบรม สัมมนาเพื่อพัฒนาตนเอง ด้านบริหารงานทั่วไป ปรับปรุงสภาพแวดล้อมบรรยากาศภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้มีความปลอดภัยสำหรับนักเรียนในสถานศึกษา ปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ ทาสีอาคาร และเทพื้นรอบๆตัวอาคาร มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบๆอาคาร เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินทางราชการของโรงเรียน ประสานความร่วมมือในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นโครงการจิตอาสาจากโรงเรียนบุญวัฒนา ซึ่งได้นำนักเรียนมาบูรณาการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกก และได้ร่วมกันจัดกิจกรรมทาสีอาคารเรียน มีการสร้างสัมพันธ์ชุมชน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการ ปรับปรุงระบบน้ำดื่มน้ำใช้ โดยจัดหาถังเก็บน้ำเพื่อใช้ประกอบอาหารกลางวันในโรงครัว และถังน้ำดื่มสำหรับนักเรียน เพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา จัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือสามัญ สามัญรุ่นใหญ่ ณ ค่ายลูกเสือสุนิตา จังหวัดนครราชสีมา จัดกิจกรรมเดินทางไกล ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และสามัญรุ่นใหญ่ และกิจกรรมสำคัญอื่นๆ ของโรงเรียน